สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ คลิปนี้ก็มาลอง The Witcher สาม นะครับ ก็เล่นแบบไม่ได้เสียบที่ชาร์จแบตครับ อันนี้เสียบ Hard Disk External ไว้นะครับ ก็อันนี้ฉากที่อยู่ในบ้านนะ ก็ได้ หกสิบ frame rate นะครับ วิ่ง ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ
Mountain Pass is
ภาพนี้ก็
as ever.
ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
See, I thought Ciri could stay.
อันนี้ก็เป็นช่วง cutscene นะครับ ก็ลื่นๆเลยนะครับ cutscene ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็เข้าโหมดฝึกนะครับ ก็ก็ฉาก cutscene นี้ก็ยังทำได้ดีนะครับ ขาด cutscene ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
Now I see why you were so eager to practice.
เพื่อนคนไหนก็อยากจะให้ทดสอบเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าง The Witcher สาม เนี่ยก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็มาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าเล่นได้ไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าเจ้าตัว Ally นะครับ ก็สนับสนุนกันได้นะครับ โดยสั่งซื้อที่โพสต์ได้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ที่โรงฝึกนะครับ gameplay หกสิบ frame rate เลยครับ สบายนะครับ ภาพสวยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับสูงนะครับ แค่ปรับต่ำกับปรับกลางนี้ก็สวยแล้วนะครับ มันจอเล็กด้วยครับ อย่างที่ผมเคยพูดหลายๆคลิปครับ มันจอเล็ก พอยิ่งจอเล็กยิ่งปรับ สูงเนี่ยภาพมันยิ่ง
What did I tell you about breathing? Through your mouth to the rhythm of your steps.
มันยิ่งไม่สวย มันยิ่งเละผมว่างั้นนะ Solution ไม่ได้
Ciri, cut it out.
นะครับ เลื่อนๆเลยนะครับ หกสิบ frame rate เพลินๆนะครับก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ
I win.
ก็มาที่โรงฝึกลองวิ่งลองกระโดดดูนะครับโอเค มาดูที่ gameplay ตอนฝึกนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ลื่นๆนะครับ ปกติเลย โอเคครับ ก็น่าจะทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ